Okay. Yeah. Let's go. I'm original. You kinda sloppy. Think you can beat me?
3ตัวแน่ๆลักษณะแล้ว ไม่เคยมาก่อน
กันดั้มกันดั้มและกันดั้ม
กันดำกันดำ กันโอ้โหไฮนิวด้วย
ไงใครนิว ไฮนิวไฮนิวเลย
ไฮนิวด้วยฮามุโร่ พี่โลเรามาอีกแล้ว
กลัวที่ไหนอ่ะ
เพลง Stargazer นี่ว่ะว่าเพลงมันตามจอยหนึ่ง ปิ้ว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 โอ้สะใจสัตว์ปิ้ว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 เสียบไม่ถึงเอสเอสไปนู่นครับไปนู่นครับน้อง ปิดปิดปิดเอสเอสเอสสับกระเด็นไปกระเด็นไป ปิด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 ล้มครับเรียบร้อยโอ้โหปืนเราโคตรเร็วอ่ะ ปืนคู่เราโคตรเร็วอ่ะอย่างกับโรโบคอปปิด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 เรียบร้อย <laughs> แย่ง มาละ
ใครเอาใคร
วอนูเองมึงไปอามูโรเลยมึงไปไฮนิวเลย เนี่ยมึงตีลังกายิงทำไมเนี่ยฮะ
เอามึงเอาไฮนิวไม่เหรอ
วอนิวก็ได้ ฮะ
ที่กูตีกับฟาโก
อ้าวแล้วนี่ไฮนี่นิวจากไหนเนี่ย
นิวเฉยไฮนิวยังไม่โผล่ยังไม่โผล่
แล้วไฮนิวอยู่ไหนอ่ะ อ๋อยังไม่โผล่โอเคดีมากช่างมัน เรียบร้อย อ่ะปิ้ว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 เรียบร้อย อ่ะปิ้วปิ้วปิ้วเอาหมดครับหมดครับหมดกระโดดยิงได้ คือแบบปืนเดิมแต่ใช้กระสุนโคราชเนี่ย แม่งโคตรดีกระสุนแยกกันอ่ะ
เจ๋งอ่ะคือแบบมีดนับเป็นครั้งว่ะ
เหรอ
เออครั้งหนึ่งอ่ะแต่มันจะปา2-3ทีอ่ะ
อ๋อ มาแล้ว
มาละ
อามูโรมาตัวเดียวครับมึงเข้าเลยมึงเข้าเลยเดี๋ยวกู
มาตัวเดียวป่ะมาตัวเดียวป่ะ
support ทีมหนึ่งทีก็อยู่แล้ว เฮ้ยเท่ว่ะเฮียถ้ามึงเท่เกินมนุษย์มานานแล้วรู้ไหมเนี่ย มาอีกตัวแล้วโอเคเจ็บดิเอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ง่ายง่ายง่ายหลับเรียบร้อย support ปิ้วปิ้ว
มาอีกตัวแล้ว
โอ้ยโอเคตัวเดิมนี่ว่ะ ปาดปิ้ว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  ปิ้วปิ้วโอ้ย เรียบร้อย
โอ้หมุนสวยว่ะ
เยื่อขาด
หมุนไม่เห็นเลย
จอมยุทธไงจอมยุทธ แต่มึงเป็นเยอรมันแต่มึงญี่ปุ่นจังหวะท่าไทยโอ้โหมีข้างหลังแม่งมาเต็มเลยบอก เฮ้ยกูมีพวกเยอะ <laughs> พวกเยอะมีคนเดียวแหละแต่กูมีพวกเยอะแจ้งลั่นได้ อาตีแม่งคนตีชิบหายเลย ต่อไปจะงานยากแค่ไหนครับ โอ้โห
โอ้ soft ลงเยอะ
โอ้โหคนเยอะนะรู้สึกว่าเขาจะเยอะนะ
คิดว่านะ คิดว่า soft ลงเยอะนะแต่
ซอฟเยอะแต่เขาเยอะกว่านะ
เอ้ยคือถ้าเทียบกับ
โอ้โหเขามากันเยอะนะพี่
กลัวที่ไหนเนี่ย
โอ้งานหยาบนะพี่คนเยอะ คือถ้ามึงตีคนเดียวไม่ว่าแต่มันอีกคนหนึ่งอาจจะลำบาก
เอาใครเอาใครเอาใคร
สักคนละ
เอาตัวประกอบก็ได้
โอบาสโกแล้วมา เฮ้ยจุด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 เรียบร้อยล้ม ปิดเฮ้ยเอสเอสเอสปาดลงไป ปิดปิดเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยมันตีกูได้วะ S S T T S เชี่ยวปิ้วปิ้วปิ้วเรียบร้อยล้มล้มล้มยิงซ้ำยิงซ้ำเรียบร้อย ปิดอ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 ปิด อยู่นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวอะไรตัวนี้ตัวอะไรหมดหมด
ไอตัวลูกกระจอกของเอ็กอะ
อ๋อ
รายการทีพอมากินแม่ง
เฮ้ย
ถ้าไม่มีมัน
S S เรียบร้อยล้มล้มล้ม
สบาย เชี่ยแม่งมา3ตัว
ปิดปิด แล้วไหมมันจะงานหยาบต้องเมื่อมึงโดนลุม เรื่องคนละ200 300โคตรงานเข้าเลยตอนนี้ ควงปืนโชว์กันกันดั้มมันควงปืนโชว์ได้เหรอวะอยากรู้มากเลยเป็นไปไม่ได้อะนิ้วมันแข็งจะตาย มีใครดีวะใครสักคนโอ้ย
ว่าดับเบิลเอ็กก็ได้
เออโอ้เก่งยิงดีไวเดอร์แล้วกันลุงนี่แหละ สั่งหน้าลุงอ๋อมันจะเลย
โอ้โหไซเทอร์ไลท์
ตรงนี้ อะไรใครยิง
มันมี3ตัว
โอ้ย โอ้ย เอสโอ้โอ้ตายคู
โอ้ตายเลยตายคู่
่
เชี่ย
จะทันยังไงเนี่ยฮะ มาซะขนาดนี้ ปิ้ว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 
กูอยากรู้ว่าอีกคนนึงใครอ่ะ
มันจีบิดเฉยๆอ่ะ
อ๋อจีบิด
เออ
เยี่ยแม่งตัวคือรอบนี้แม่งตัวประกอบก็ยังเอาออกโรงอ่ะ
S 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 สปิน <laughs> ยิงสปินเลย ดิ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 เร่งฮุช อ๋อเร่งมาโดนเขาตีอีกแม่งไม่น่าเลยกู
มาโอ้แม่งเสียดายว่ะตายก่อน
ปิดปิดเออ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 
เชี่ยปอบไปไหนวะจีบิด
ไอ้เรียบร้อยกากาโอ้โหเฉียด
เฉียดวะ เฉียดจีบิด
เดี๋ยวที่กูยิงแล้วกูถอยนิดนึงอ่ะแม่งกูโดนแล้วเออยิงแล้วกูถอย
เฉียดจีบิดเนี่ย
ว่ามึงไอ้ฉากมึงแกเราไม่ยากหรอกจีบีแต่แม่งคอยยิง satellite
ลูกกระจอกอ่ะ
คือเพราะว่าลูกกระจอกมันไม่ยิงปืนธรรมดามันถือปืนอะไร ยิง
ตราบใดที่ลูกกระจอกท่านไม่ถือ
ยิงนั่นแหละ
Satellite Cannon เราก็สบายใจ
เราก็สบายใจเจอ satellite ตลอดนี่กูว่าลำบากลำบากลำบนเหมือนกันเนี่ย
Satellite ไม่กลัว
งานหยาบเลยเนี่ย
B2 เป็นเทิร์น A
เทิร์นเอ เทิร์นเอใช่ไหมก็คือเขาเอาเพลง Century Color ออกใช่ไหม
น่าจะ
เสียดายว่ะเพลงอาจจะเพราะน่าจะ Century Color ไป ไอเพลง OP 1มันฟังแล้วมันหลอนๆดิ เพลงโอ้โหเพลงประกอบแม่งอลังการซะเหลือเกิน
เอาใคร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 
ไปคนละตัวเลยกูโกเองกูซูโม่โกเอง ยิงมาแล้วเนี่ย มึงปืนคู่เหรอมึงปืนคู่ ยูนิเวิร์ส ทะลุหินเลยกู เห็นหินไม่ได้ทะลุแม่งเลยสาดรัวปืนกลมันอย่ามาสาดรัวปืนกลไม่ได้แดกครับโอ้โหแค่นี้อัพปิดปิด เออ อัพปิดปิดก่อน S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  ปิดปิดเรียบร้อย ชาร์จรอกูชาร์จรอก่อน ใครมากูเปิดเพื่อนก่อนเลยเพื่อนจ๋าช่วย
เอาใคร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  A หรือ X
ไม่รู้กูยิงใครกูยิงใครไปแล้วเมื่อกี้
เอา A หรือ X
กูเอ็กเองกูเอ็กเองมา จะดีไหมกูคิดดีไหมเนี่ยตีเอ็กเนี่ย
ไม่ใช่ X ว่ะ เฮ้ยแม่งไม่ใช่เทิร์น X ว่ะเป็นตัวอะไรไม่รู้
เธอได้อยู่กูเนี่ย
ไม่ที่กูตีอ่ะ
ไม่รู้แต่โอ้งานเข้าแล้ว
อ๋อเป็นตัว
อ่ะกูจะงานเข้า
เฮ้ยตัวประกอบตายง่ายวะ
ยิงเข้าไปมึงก็รีบจัดการให้กูเลยทั้งนั้น นั่นแหละ เออดีมากแม่งปามีดโคตรเยอะโอ้โห โอ้โห มีเรียกเพื่อน ปิดหนึ่งปิด กูชาร์จรอได้มา รอ support ครับ ไปเพื่อน เอ้ยไม่เกี่ยวกับกูนะเพื่อนกูยิงไม่เกี่ยวกูกลับแล้ว ไม่เกี่ยวกูนะ เรียบร้อย
แหมรู้สึกเท่
ควงปืน
เอาใครเอาใครเอาใคร
กูเธอเองก็ได้
กูเอาบอลก็ได้นะ
ว่ามึงตีตายเร็วอยู่แล้ว โอ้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 ไม่สายเยอะจัง กระสุนมึงไม่โดนเลยเอาไป
โอ้โห turn X turn A แม่ง
ปิ้ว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 ศูนย์กูหมดแล้วตีลังกายิงก็ได้มา
อ๋อมันเอาโอทีแรกมานี่หว่า
ใช่ อ๋อ ตายซะก่อนแม่เย็ดเค เย็ดเคเช็ดเคเช็ดเคเช็ดเค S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  มาทีนี้ เปียวเปียวมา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  กูเร่งแล้ว
คือไอ้บอลเนี่ยมันคือมันโกงอย่างไงคือตัวหนึ่งมันเล่นมันนี้
อ๋อ
มันเล่นได้สองตัวคือมัน
เอ้ยทำไม่ตายแม่งไม่โดนโอ้โห
คือแม่งสวิตช์กันแล้วไอ้ตัวหนึ่งเลือดเต็มอ่ะคิดดูอ่ะ
เออทีบ ทีบขาดครึ่งขาดครึ่งครับโอ้โห กดไม่ตายไม่โดนเว้ยทีบมันก็ได้ เรียบร้อยควงปืน แล้วมันก็ไปไหนวะ
อยู่ข้างหลังไง
ไปอยู่ข้างหลัง นึกว่าหายตัวได้ตกใจหมด
เท้าเห็นเท้า
เห็นเท้าแล้ว
คือไอ้บอลเมื่อกี้มันโกงอย่าง
อ่าฮะ
มันจะเป็นสีเขียวกับสีแดงใช่ไหมมันสลับสวิตช์กันได้แล้วไอ้ตัวสีแดงเลือดจะเต็ม
เหรอ
เออ
เฮ้ยไม่โกงมันเหรอวะ
คือแล้วสักพักอะถ้าเกิดทิ้งไปสักพักไอ้ตัวสีเขียวเลือดจะเพิ่มทีนิดทีนิดทีนิด
เฮ้ยอย่างนี้เลยวะไม่โกงมันเหรอวะ
เออเอาจริงดูจริงอ่ะแม่งมันเท่อะ
แต่ก็ถ้าเกิดรีบต้องรีบตีให้ตายก่อนไงใช่ไหม
แต่ก็ยังว่าข้อหนึ่งถ้าเลือดมันน้อยไง
แป๊บเดียวก็ตายคอมโบเดียวก็ไม่เกือบเน่าแล้ว ชิว
เรามาจับฉลากจะเป็นตัวอะไร
ลืมไปกดข้ามได้เมื่อดูนั่นแหละมามึงเจออะไรกูมีแต่ปืนกลเนี่ยมึงทำอะไรกับกูได้
กูมีแต่ดาบ
โอเคงานเข้า
งั้นเข้านี่ตัวสายตี
สายตีดาบเลยเนี่ย
ดาบเลยเนี่ยแต่มาคนเดียว
มาคนเดียวอ่ะ
เออมาคนเดียว
เฮ้ยดีสนุกงานหยาบมาแล้วมึงตามึงงานหยาบบ้างแล้ว
กูปาระเบิดอย่างเดียวล่ะ
ปาไปกูส่งเพื่อนเพื่อนจ๋า กูรัวปืนรัวปืน ของกูเยอะของกูเยอะ เพื่อนเพื่อนเพื่อนไม่ช่วยเลยเพื่อน เพี้ยนเพี้ยนไม่ช่วยเลยเพี้ยน มามันจะมาหากูละ เพี้ยนเพื่อนช่วยหน่อยเพี้ยนโอ้ยเพื่อนเพี้ยนเพี้ยนเพี้ยนไปไหนเพี้ยนโอ้ยโอ้ยโอ้ยเพี้ยนโอ้ยโอ้ยโอ้ย ตายกูตายกูตาย เพี้ยน โอ้ยโอ้ยตายกูตายโอ้ เต็มที่ โอ้โอ้โอ้
เชี่ยแม่งทะลุ
โอ้ โอ้ฆ่ากูเถอะโอ้ โอ้โห27เหลือ27เพี้ยนช่วยหน่อยเพี้ยน ดิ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 แม่งหลบได้ทุกนัดเลยเว้ยแม่งตายกูเรียบร้อยโอ้ครึ่งหลอดแล้วพี่พยายามเข้า
ใครครึ่งหลอด
มันอะครึ่งหลอดเราครึ่งหลอดด้วย
เราโดนฟัน
เพี้ยน เพี้ยนยิงไม่เคยโดนเลยอ่ะเพี้ยนโอ้ย เล็งแล้ว ปิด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 ยิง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 ล้มล้มล้มชาร์จรอชาร์จรอชาร์จชาร์จเพี้ยนเพี้ยนเพี้ยนเออเพี้ยน แม่งมาแล้ว นี่นี่นี่ผิวกูผิว กูผิวกูผิว
ขาดเลยกู
กูผิวเดี๋ยวกูผิวอย่าพึ่ง มาแล้วช่วยด้วยโอ้ ปาเลยโอ้ เฮ้ยจึ๊ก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 โอ้ย เดี๋ยวสุดท้ายสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วสาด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 ไปสาดไป
นั่นแหละนั่นแหละตอนที่มันฟันกูอยู่เนี่ยสาดไปเลย
เรียบร้อย รู้สึกมึงเป็นตัวล่อที่ดีมากเลยนะตอนนี้ ล่อทุกตาเลยมึงเนี่ยโดนมันล่อทุกตาเลยไปนู่นละ เรียบร้อยเฮ้ยเรียบร้อยจะไปคอร์ส
อะไรวะเด็กดูฟรีด้วย
ทอฟฟี่ก็คงทอฟฟี่และคอร์สอ่ะกูว่าชัวร์ เรียบร้อยโอ้โหแยกลากเยอะเหลือเกิน ได้2อันเลยนะ trophy แม่งโคตรดีเลยมึงใจดีกูมากเลยเนี่ย ดูก็ผ่านอีกคอร์สหนึ่งแล้วเนาะประมาณคอร์สละครึ่งชั่วโมงก็น่าจะคอร์สอัดคอร์สตัดคอร์สไปเลย
ตอนนี้เลยยังเหลืองานยาว2 อันละ
งานหยาบโอเคก็ไปยานหยาบต่อไป เอาอะไรดีเรียกอะไรดีวะ
นั่นสิ
หุ่นมันเยอะมากอะเนาะบางทีแบบเยอะจนเราไม่จะเล่นตัวไหนก่อนเนี่ยเพราะว่ามันอยากเล่นทุกตัวอะไรเงี้ย
ใช่สิเพราะ ถ้าเกิดเล่นตัวเก่าเดี๋ยวก็
ตัวเก่าก็น่าเบื่อก็เล่นไปแล้วอะไรเงี้ย
กลัว คนดูจะเบื่อเดี๋ยว
เล่นไปแล้วอะไรเงี้ยเล่นตัวใหม่ๆบ้าง แล้วมีตัวอะไรใหม่ๆบ้างนะ
อินเฮาส์ไง
อิมพอไม่เอาไม่ชอบอิมพอเกลียดซีดอะกูไม่ชอบกันดั้มซีดอะ
โอเคงั้นข้าม วินเซโร่ไหม
เดี๋ยว นะวินเซโลไม่เอาให้กาแฟมาเล่นดีกว่ากูเบื่อ เล่นจียองดีไหมเอ้ยเราเล่นโรเซซูลูดีกว่า
จะดีเหรอ
อยากลอง
เอาตามสบาย
นี่
2,000ด้วย
เซา2,000ไงประหยัดดีไงประหยัดดี
ประหยัดประหยัด
ก็จริงกูก็จริงส่วนตัวชอบหุ่นคอ2,000นะเพราะว่าคอ2,000มันใช้มันไม่เปลืองดีอ่ะมันตายได้รอบสองรอบอ่ะอะไรเงี้ย
จะเอาอะไรมั่ง
จะอะไรพี่
จอห์นนี่ไรเดน
จอนนี่มาอีกแล้ว เขาคือใครเราก็ไม่รู้
เขาใครไม่รู้แต่มันมีมังงะแต่อ่านแล้วรู้สึกมันเท่ดี
อ่าฮะเอาคอร์สไหนดี
เหลือ D กับ
คอร์ส
E อ่ะ
แล้วเจ้าซีแล้วยากไหม เอาคอร์สซีแล้วยากไหม
มันเหลือ D กับ E อ่ะ
ไม่ไงก็เมื่อกี้ก็รอบแรกรอบแรกเราเล่นคอร์สซีใช่ไหมแต่เล่นซีธรรมดาคราวนี้เราเล่นซีแบบยากเล่นซีแบบ
เออ
งานหยาบ
ก็ได้
ซีงานหยาบ แล้วเล่นก็ค่อยไปไล่คอร์สดีคอร์สอีก็ได้เพราะว่าโอ้กูเจอสองตัวนี้ไม่เป็นละ
นั่นดิ
ไม่เป็นหรอก
เฮ้ยเดี๋ยวรู้สึกแซก
ไอ้พวกเราเฮ้ยเราจีจีออนเว้ยแก๊งเรา
อีเตอร์แม่งฆ่ากู
อ๋อ support ชัดๆมัน support ชัดๆแจก
ข้ามีระเบิดโดนด้วย
เอาไป ส่งมือไป ส่งมือไปแล้วยิงไม่ได้ด้วยนะแม่งเฉดมากอ่ะ มือนี้ส่งไปแล้วมันยิงให้เองป่าวะ
ใครยิงเอง
ยิงเองเออยิงเองด้วยเว้ยดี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  เอาไป รู้สึกว่าป่าจะงานหยาบนะพวกกูทำอะไรพวกกูไม่มีอะไรจะช่วยมึงได้นะบอกไว้ก่อนตอนนี้
รู้ แต่รู้สึกมันโกงว่ะเหี้ย กระสุนมึงหลากหลายมากเลยเพื่อนที่กูดูอะ
<laughs> รู้แต่ปัญหาของกูตอนนี้คือ
กระสุนมึงหลากหลายเกินไปอ่ะ
โอ้โอ้ตายแล้วกูตายแล้ว โอ้ยโอ้ย โอ้ย
ร้อย
โอ้ย ตายแล้วนี่มันคืออะไรวะนี่คืออะไรวะ ไปเปิดเกาะเปิดเกาะทำไม อ๋อไปเกาะคุมศัตรูใช่ไหม มันจะคุมโอ้ยโทษ <laughs> ไม่ได้ดูเลย ยูแม่อีวอ เออตายยังเออตายแล้ว
เหนื่อยว่ะ
เหนื่อยวะว่ากูไม่ได้เล่นตัวนี้เลยบอกตรง กู
เอาใครเอาใครเอาใคร
คิดผิดแล้วกูนี่เองอันนี้แหละ
เชียร์แม่งเหมือนกันทั้งคู่เลยเอ้ย
ทั้งคู่คล้ายๆกัน อ๋อ ว่ากูคิดผิดแล้วแหละที่ชื่อ
เหี้ยเหี้ยแม่งลุมลุมลุม
โอ้ ปิ้ว อ๋อเล็งแล้วอย่านะเว้ย ลีออนนะเว้ยลีออนนะเว้ย กดไม่ได้ได้ไหมยังไม่ได้คืออะไรอยากรู้มากเฮ้ยชุบ อย่าเพื่ออะไรครับ
โอ้โหไม่พุ่งมาน่ากลัวน่ากลัวสัสๆน่ากลัวสัสๆ
ปิ้ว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 อ่ะปิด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 อ่ะปิด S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  ไป เรียบร้อยส่งของไป <laughs> เปลี่ยนตัว กูขอ request เปลี่ยนตัว โรเซ่
เฮ้ยแม่งยิงฟานทองตัวเองตายด้วย
<laughs> เขาลงทุนขนาดนั้นเชียว โรเซ่ซูรูมันแบบไม่มีท่าแบบยิงแบบดีๆแบบเหมือนกับจังหวะมันแบบได้ช่วยเพื่อนอย่างเดียวอ่ะ ไม่อยากเล่นแล้วอ่ะเปลี่ยนตัวเลยอ่ะไม่เอา
แซกโอเคอยู่มึงลองเล่น X3 อะไรอย่างนั้นนะ
X3 เหรอ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่าง ShopGameSteam Alien Warrior Steam Shop Sunfer Store Game Store for Gamer Steam TKK-Game Store ที่ให้การสนับสนุนช่องของผม ใครสนใจซื้อเกมไทยแล้วก็เข้าไปชมได้ที่ description ใต้คลิปได้เลยนะครับ